ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการ operate หินโคนนะครับ หินโคนเนี่ย cone type เนี่ย ซึ่งเวลานี้เป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากเป็นหินที่มีมาตั้งแต่นานมากแล้วครับ ถ้านับกันจริงๆก็เป็น100 ปีแล้วครับ แล้วก็ใช้กันมาตลอด เป็นหินที่ใช้ง่าย แล้วก็ประหยัดมาก จมูกข้าวสวย สมัยก่อนนะครับ ใช้เครื่องยนต์ แล้วก็ใช้ผู้เล่เรียบ หินโคนตั้งอยู่บนชั้นสอง ใช้ร่วมกับเพลาราว คือสมัยก่อนเนี่ยโรงสีเนี่ยต้องมีเพลาราว พอเพลาราวเนี่ยหินโคนแนวตั้งและพางก็บิดนิดๆนะครับ บิดครึ่งหนึ่งเป็นเพลาฉาก แล้วก็โรงสีใหญ่ๆ เช่นโรงสีไฟนะครับคำว่าโรงสีไฟคือชื่อเฉพาะนะครับ คือถ้าโรงสีไฟนี่เป็นที่รู้กันเลยว่า เป็นโรงสีที่ใช้เครื่องสตีม เครื่องไอน้ำใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง เราเรียกว่าโรงสีไอน้ำแต่ชื่อในทางธุรกิจ โรงสีไฟไทยส่งเสริม อย่างเนี้ยเป็นโรงสีไฟที่มีชื่อเสียงในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โรงสีไฟไทยรุ่งเรือง โรงสีไฟไทยเสรีกำแพงเพชรครับ พวกนี้โรงสีเป็นระดับ 100 เกวียนต่อวันนะครับ สมัยก่อน 100 เกวียนนี่ไม่น้อยนะครับ เยอะนะครับ หลังจากนั้นก็มาเป็น 150 ใช้เครื่องไอขนาด 10 นิ้ว ถ้าขนาด 10 นิ้วเราเรียกว่ารุ่นมาตรฐานแล้วครับ ต่อมาก็มีการทำ 12 นิ้ว และโรงสีไฟเจ้าพระยานะครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ เป็นโรงสีที่ใช้เครื่องไอน้ำ 14 นิ้ว มีถึง 16 นิ้วครับที่จังหวัดสุรินทร์นี่ครับคือประวัติศาสตร์ของเครื่องไอน้ำซึ่งปัจจุบันน้อยมากครับ อาจจะมีบางโรงใช้ร่วมกับไฟฟ้าอยู่ เพราะว่ายังใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงได้ แล้วถ้าจะเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องเยอะเรื่องใหญ่นะครับ ก็เลยใช้เครื่องไอน้ำผสมกับเครื่องใหม่ๆที่ติดตั้งเติมเข้าไปเนี่ยก็ใช้เป็นไฟฟ้ามอเตอร์ผสมนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะไปนอกเรื่องนะครับ <laughs> เราจะมาคุยเรื่องหินโคนนะครับ หินโคนเนี่ยมีจุดเด่นเยอะมาก เช่น ประหยัดค่าใช้จ่าย กากเพชรเราพอกได้ จะใช้กากแก้วหรือกากเพชร ความแข็งเท่าไหร่เรา คำนวณได้ นะจากน้ำเกลือ เราเรียกว่า ปูนนะครับ จริงๆไม่ใช่ปูนนะครับ เป็น อะไรนะ ผมก็เรียกภาษาเฉพาะไม่ถูก ครับเดี๋ยวจะหามาให้ครับ แล้วก็ ความเค็มคือความถ่วงเฉพาะของน้ำเกลือนะครับเราเรียกว่าความเค็ม 40 42 สมัยก่อนใช้กันแค่ 28 30 นะครับ เพราะใช้มือพอกครับ มันแข็งมากไม่ได้ ปัจจุบันไม่ใช่ครับ ผมเนี่ยนะครับ เป็นคน ทำโมคือแบบ พอกครับ มันก็แบบ หล่อท่อปูนซีเมนต์นะครับ เป็นแบบผ่าซีก ก็ไม่ใช่ผมเป็นคนเริ่มแล้วครับ มีคนทำมานานแล้ว แต่ผมเนี่ย จับมาทำตลอด เนื่องจาก การพอกมือเนี่ยไส้หู้ รุ่นเก่าๆก็อายุมากแล้ว ก็ปลดเกษียณกันไปนะครับ ลูกหลานก็ ไม่ได้ ถ่ายทอดวิชาไว้ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะพอกได้ ก็ ไม่ค่อย ได้ดี เนื่องจาก พอกด้วยมือแต่ละครั้ง มันไม่แน่นครับ ความแน่นไม่เท่ากัน ความกลมก็ไม่ดี เนื่องจากใช้ ฉากพอกนะครับ มันก็หลวม ใช้ไปได้ไม่กี่ มากน้อย ก็สึกเร็ว แล้วก็หลุดล่อน เพราะความแน่น ความหนาแน่นไม่พอ ใช้น้ำเกลือมากไม่ได้ ครับ ก็ทุกอย่างก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จาก แบบพอกผ่าซีก มาใช้แบบตำ บางโรงสี ก็ใช้แบบ vibration สั่นสะเทือนเพื่อให้มันโมเลกุลกากเพชรได้เรียงกัน ครับ บางท่านก็ใช้ pressure อัดลงมา ครับ ก็ใช้กันมานานครับ ทุกปัจจุบันยังใช้อยู่นะครับ หินโคนเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ยังใช้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหินใหม่ๆ มีหินจากต่างประเทศ ซึ่งใช้มอเตอร์นะครับ ครับ ก็มาเข้าเรื่องครับ เรื่องการ operate หินโคลนนะครับ พัก เบรกที่1ครับ